วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะได้เจอ grammar เรื่องอะไรนะคะ instruction ค่ะ choose the most appropriate option ก็คือให้เราเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดนั่นเองเนาะแต่ดูจาก choice แวบๆแล้วน่าจะเป็นเรื่อง pronoun แล้วเนาะทีนี้ค่ะเขาบอกว่าทำไม I love being with Jane and Jennifer because they are understanding and non-judgmental นะคะอ่ะ I love being with Jane and Jennifer ก่อนเลย ประโยคครึ่งแรกเนาะนะคะ main clause คืออะไร ฉันเนี่ยทำไมคะ รักทำไม การที่ได้อยู่กับเจนกับ Jennifer เนาะอย่าลืมนะคะคำกริยาที่อยู่ตามหลังพวก love like แล้วหมายถึงว่าเราชอบ อยู่แล้วทำแล้วมีความสุขทำแล้วสนุกแบบเนี้ย ก็ให้ทำไมคะ เติม ing ไว้ด้านหลังเนาะ I love being with Jane ค่ะ ก็คือฉันชอบอยู่กับเจนแล้วก็ Jennifer นะคะสองคนนี้เลย because ค่ะจุด are understanding นะคะ understanding ก็คือเข้าอกเข้าใจนะคะ เข้าอกเข้าใจ คือเป็นคนที่แบบเข้าใจ เข้าใจเราแบบนี้นะคะ เข้าใจ หรือว่า and non-judgmental นะคะ non-judgmental ก็คือเป็นคนที่แบบไม่ได้ขี้ตัดสินคนอื่น ไม่ได้ตัดสินคนอื่นเนาะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นเนาะ judge คำเดิมของมันเลยก็จะเป็นยังไงคะ judge คำเดิมเลยแปลว่าแบบตัดสินถูกไหม แต่ว่าถ้ามันเป็น noun อาจจะเป็นแบบผู้พิพากษาก็ได้ถูกไหมคะอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเติม non เข้าไปค่ะ ก็คือแบบไม่ได้ไม่ใช่เป็นคนชอบตัดสินคนอื่นนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยน่าจะต้องเป็นขาดอะไรคะ ประโยคข้างหลัง ประโยคข้างหลังเรายังขาดนี่อยู่เนาะ ขาดสิ่งที่เป็นประธานนะคะ กริยาก็อยู่ตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นประธานเนี่ยน่าจะต้อง refer ถึงเจนกับ Jennifer ถูกไหมอ่ะ และเจนกับ Jennifer ค่ะ มีสองคน เพราะฉะนั้นเราตัดตัว she แล้วก็ตัว he ไปได้เลย จะเหลือ we กับ they ค่ะ อันนี้นะประโยคเปิดมาว่า I love being with Jane and Jennifer นะคะ ฉันเนี่ยชอบอยู่กับเจนแล้วก็ Jennifer เพราะฉะนั้นมันเป็นการกล่าวถึงบุคคลที่สามเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่น่าใช่แบบ ฉันเนี่ยชอบอยู่กับเจน เจนแล้วก็ Jennifer เนาะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยเข้าอกเข้าใจแล้วก็ไม่ชอบตัดสิน แต่มันน่าจะเป็น I love being with Jane and Jennifer because they เพราะว่าพวกเธอถูกไหมคะ เป็นการพูดถึงเพื่อนเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ตรงนี้เลยก็จะกลายเป็น I love being with Jane and Jennifer because they นะคะอ่ะ they are understanding and non-judgmental นะคะอ่ะ they คือพวกเขาถูกไหม we คือพวกเรา She คือเขาผู้หญิงเนาะนะคะอ่ะเขาใช้เรียกผู้หญิง หรือว่า he ก็จะเป็นเขาผู้ชายไปนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ รู้ว่า cap แม่น grammar ไม่พลาด error เก่งภาษาอังกฤษกับครูวา Together ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together